ชื่อพันนะครับ ก็มา intro ให้เรารู้จักกับ CERN นะครับ แล้วก็ ตัวโปรแกรมของ High Energy Particle Physics นะครับ แต่ว่าใน ของผมจะมีสอง part เลยก็จะมีวันนี้กับพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็พรุ่งนี้เช้าก็จะ พูดถึงงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันนะว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะครับ มันมีสัญญาณอะไรบ้างที่ ตอนนี้ เรากำลังโฟกัสกันอยู่นะครับ เราทำอะไรกันณขณะนี้นะครับ วันนี้ อันแรกเนี่ยก็จะเหมือนแบบ intro ทั่วไปก่อนเนอะให้เราเดี๋ยวเราจะมีทำกิจกรรมนะครับ ก็ เรามารู้จักกับ CERN ก่อนนะครับก็สไลด์เนี่ยจะอยู่บน Indigo เนอะนะครับ ก็คือสามารถที่จะไปโหลดได้นะครับ อยู่บนนั้นเรียบร้อยแล้วเนอะ CERN นะครับก็ เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยนะครับยุโรปเนี่ยก็ได้รับความบอบช้ำมากเลยจากสงครามเนอะนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า นักวิทยาศาสตร์ในยุโรปนะครับ ก็ ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่อเมริกากันจะเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่าอเมริกาไม่ได้รับความเจ็บช้ำบอบช้ำ จากสงครามโลกนะครับณขณะนั้นเนี่ยก็จะมีนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำนะครับ ก็ถ้าดูตามชื่อนะถ้าเกิดว่า ถ้าเราอาจจะรู้จักก็เช่นนีลส์บอร์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า ปีแอร์ออเกอร์อย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดกันว่างั้นก็ควรจะทำแลบอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของยุโรปขึ้นนะครับ เพื่อให้คนยุโรปเนี่ย ไม่ย้ายไปก็คือมีที่ทำงานที่ดีนะครับ แล้วจะเลือกสาขาไหนนะก็เลือกที่จะทำ Atomic Physics ขึ้นนะครับ เพราะว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเราก็จะเห็น ระเบิดปรมาณูเกิดขึ้นนะครับดังนั้นการศึกษาทางด้านของ Atomic Physics แล้วก็ Nuclear Physics เนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่บูมขึ้นมานะนั้นก็เลือกที่จะทำแบบนั้นนะครับ เสร็จแล้ว ในปี 1949 เนี่ยนะครับเดอบรอยรู้จักไหม ความยาวคลื่นเดอบรอยเนี่ยนะครับ ก็เสนอ proposal ขึ้นมานะที่จะสร้างเป็น European Laboratory สำหรับ Particle Physics ณขณะนั้นเป็น Atomic Physics ก่อนนะครับ แล้ว CERN ก็ก่อตั้งขึ้นในปี 1950 นะครับ ก็เริ่มเกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ มีประเทศที่รวมกันอยู่ประมาณ 12 ประเทศนะครับ อยู่ในกระดาษแผ่นนี้นะแล้วก็เจนีวาก็ถูกเลือกขึ้นมานะครับ เป็นสถานที่ตั้งของ CERN นะแล้วก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ในปัจจุบันเนอะCERN เนี่ยก็จะมี 23 member state นะครับ ก็คือจะมีประเทศที่contribute นะครับให้กับ CERN ในการสร้าง infrastructure ต่างๆอยู่ 23 ประเทศนะครับ มี 10 ประเทศที่เป็น associate member ก็คือเข้าร่วมในบางส่วนนะครับ สำหรับประเทศไทยเนี่ยก็ ความล่าสุดก็คือเราไปมี International Collaboration Agreement นะครับ ก็คือ เรียกว่า การร่วมมือกันระหว่างรัฐบาลกับ CERN นะครับ ตั้งแต่ปี 2018 นะครับ ทีนี้ CERN เนี่ยก็จะมี ผู้คนหลากหลายแล้วก็จะมี นักวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็engineer นะครับที่รวมกันอยู่ที่นู่นนะครับ ก็มากกว่าเป็นหมื่นๆคนนะเพื่อที่จะทำการทดลองร่วมกันนะครับ แล้วก็ความร่วมมือเราก็จะเห็นว่ามีอยู่ประมาณ70 กว่าประเทศเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น distribution ของ คนที่เป็น user นะเป็น physics นะครับ ที่ใช้ CERN infrastructure อยู่นะ เราก็จะเห็นว่า คนที่user ที่มากที่สุดเนี่ยก็จะมาจากอเมริกานะครับ แล้วก็ทางเอเชียก็ประมาณ1,000กว่าคนนะครับ ก็ จะมี ประเทศไทยนะครับมีปีก็มีประมาณ 18 คนด้วยกันนะ ทีนี้นะครับ CERN เขามี mission อะไรนะครับ mission เขามี 4 อย่างด้วยกันนะก็คืออันแรกก็คือ research เลยนะครับ ก็คือหาว่า จักรวาลมันคืออะไรนะครับ มันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ มีอะไรที่เราไม่รู้จักที่เป็น fundamental physics นะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องdevelop ตัวเทคโนโลยีขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะเสิร์ฟ สิ่งที่เขาต้องการนะเพราะว่าเครื่องมือที่เขาใช้เนี่ยมันเรียกว่ามัน beyond industry standard ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องผลิตขึ้นมาเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเทคโนโลยีนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ education นะเพราะว่าเราก็ต้อง train นักวิทยาศาสตร์หรือ engineer สำหรับ อนาคตนะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็น collaboration นะครับ ก็คือพยายามที่จะเอาทุกๆประเทศมานะครับรวมกันเพื่อที่จะทำงานร่วมกันนะอย่างในปัจจุบันก็จริงๆในอดีตก็ผ่าน challenge มาหลายอย่างนะครับ ในช่วงที่เป็น สงครามเย็นก็เป็นระหว่างอเมริกากับ โซเวียตขณะนั้นใช่ไหมหรือว่าพวกความขัดแย้งในกลุ่มประเทศ เช่น อินเดียกับปากีสถาน อิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ แล้วในปัจจุบันสิ่งที่ทดสอบ CERN อยู่ก็คือ รัสเซียกับยูเครนนะครับ แล้วก็เบลารุสนะ ครับ นี้ คำถามนะครับก็จริงๆมันก็เป็นคำถามเชิงปรัชญานิดนึงนะก็คือถามว่า เรามาจากไหนนะครับเราคือใครนะแล้วเราก็กำลังจะไปที่ไหนนะครับอันนี้ก็เป็นภาพ ของพอลนะที่อยู่ที่ ไม่แน่ใจอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะที่นิวยอร์กหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับ แล้วก็มี หนังสือที่พูดถึงภาพนี้อยู่นะก็คือหนังสือที่ เกิดเรารู้ ก็จะเป็น เรื่องของ origin นะครับ ทีนี้ สิ่งที่ต้องการทำคืออะไรเนอะก็คือจริงๆเราก็ต้องการจะ ทำ basic research นี่แหละนะครับใน field ที่เป็น experiment แล้วก็ theoretical particle physics เนี่ยก็คือหาว่าจักรวาลมันสร้างขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แล้วมัน ทำงานยังไง นะเพราะว่า อันนี้ก็เป็นภาพการ์ตูนอันหนึ่งนะก็คืออาจจะบอกว่าจริงๆ เครื่องเร่งอนุภาคของ มนุษย์ต่างดาว ที่หนึ่งก็ได้นะเราอาจจะอยู่ภายในเครื่องเร่งอนุภาคก็ได้ นะครับนั้นหรือว่าเครื่องอนุภาคที่เราสร้างอยู่เนี่ยก็สร้างจักรวาลใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะนี่เป็นการ์ตูนล้อเลียนกันนะครับ ก็นั่นคือหน้าที่ที่ เราทำนะครับ โอเค ใกล้จบแล้วครับเตรียมทำกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเราจะมี สินค้าจาก CERN มาฝากด้วย ทีนี้นะครับเราจะเรียนอะไรบ้างใน school แห่งนี้นะครับที่นี่นะ อันแรกเนี่ยนะครับก็คือเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ particle physics ก่อนนะครับ ก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นทฤษฎีนะครับก็จะมีอาจารย์ที่ใส่เสื้อสีดำๆอยู่ข้างหลังที่มีสมการอยู่นะครับที่อาจารย์ภาวิน นะครับอาจารย์ก็จะมาสอนให้พวกเรารู้จักเกี่ยวกับ particle physics นะครับว่ามันคืออะไร นะครับ จากนั้นเราก็จะมีเรื่องของเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่เราใช้ก็จะมีในส่วนของเครื่องเล่นนะครับก็จะมีอาจารย์สกลวัฒน์ก็นั่งอยู่ข้างหลังเหมือนกันนะครับอาจารย์ภาวิน นะครับอาจารย์ก็จะมาจาก อาจารย์จากซินโครตรอนนะครับสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนนะก็จะมาพูดในเรื่องของเครื่องเล่นให้เราฟังนะครับ ในเรื่องของเครื่องตรวจวัดอนุภาค จำไม่ได้ใครพูด สำวันนะครับแล้วก็อาจจะมีผลของ CERN นี้ผมจะพูดให้ฟังว่าในปัจจุบันเนี่ยมันมีสัญญาณอะไรบ้างที่เราสนใจกันนะครับ อะไรบ้างที่ นักฟิสิกส์ตอนนี้สนใจนะ มีในส่วนที่เป็นของแอปพลิเคชันนะครับให้เราฟังด้วยนะก็คือไอ้เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาสำหรับ accelerator แล้วก็ experiment เนี่ยนะครับมันเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ Stat เราคงไม่ได้เรียนกันในคลาสนี้นะครับComputing ด้วยนะครับ Math อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้เรียนกันในคลาสนี้นะครับแต่เราจะเห็นว่า ความสนใจที่หลากหลายนะครับมันประกอบขึ้นแล้วก็มาทำงานด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าเราต้องเรียนฟิสิกส์เท่านั้นเพื่อที่จะเข้าไปทำตรงนี้นะเราจะเรียนทางสายที่เป็น engineering ก็ได้ เป็น math ก็ได้เป็นคอมก็ได้นะครับหลายๆอย่างเนี่ย สามารถที่จะเข้าไปทำงานตรงนี้ได้นะครับแล้วก็การขยายความร่วมมือเหล่านี้ครับก็เป็นส่วนหนึ่งของ ความร่วมมือที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยกับ CERN นะครับอย่าง เมื่อวานนี้ก็จริงๆทาง CERN เพิ่งสัมภาษณ์วิศวกรคอมไทยไปเนอะก็ เพิ่งได้รับการตอบรับให้ไปทำงานที่นู่นนะครับ1คนนะครับก็ปีละคน2คนถ้าเกิดว่า ผ่านเกณฑ์นะครับมันก็จะมีช่องทางให้เราสามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับแล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เกริ่นคร่าวๆก่อนนะครับว่าเอ๊ะแล้วเราจะหาคำตอบของสิ่งที่เราต้องการได้ยังไงนะ ภารกิจของ CERN เนี่ยนะครับก็คือสร้างเครื่องเร่งอนุภาคนะครับนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือ พอเราเร่งใช่ไหมจริงๆแล้วมันก็คือการที่เราเพิ่ม kinetic energy ให้กับอนุภาคนะครับอันนี้เราก็ คิดว่าอาจจะมี part หนึ่งที่อาจจะพูดถึงว่าจริงๆแล้วเวลาเราเร่งอนุภาคเนี่ยนะครับพอมันเข้าสู่ relativistic limit ใช่ไหมความอัตราเร็วเนี่ยมันจะไม่เพิ่มขึ้นแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆเนี่ยก็คือตัวของพลังงานจลน์นะครับทีนี้พอเรามีอนุภาคที่พลังงานจลน์สูงๆเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าอันที่หนึ่งเดี๋ยวเราเอาไป สร้าง มวลขึ้นมาครับโดยการที่ทำให้เกิด collision ขึ้นนะนั้นเราก็เปลี่ยนจากไอ้ตัว collision นั้นนะก็มีความสัมพันธ์กับมวลใช่ไหมตามสมการของไอน์สไตน์ E กำลังสองเท่ากับ p square c square m square c 4ได้นะ หรือว่าเราจะใช้ อนุภาคพลังงานสูงเหล่านั้นเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามันมีโมเมนตัมที่เยอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัว ของ wavelength มันก็จะสั้นนะครับเราก็สามารถที่จะเอาไปใช้โผล่สิ่งที่มันเล็กๆได้นะครับนั่นก็คือ key point นะของ CERN นะครับก็คือเราพยายามที่จะสร้าง collision ขึ้นที่พลังงานสูงนะครับพลังงานสูงก็คือมี kinetic energy ที่สูงนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะหาอนุภาคที่มันมีมวลเยอะๆได้ซึ่งเราก็คิดว่ามวลเหล่านั้นอนุภาคเหล่านั้นมันคืออนุภาคที่เกิดขึ้นณเสี้ยวเวลาเริ่มต้นของจักรวาลนะ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ สิ่งที่เราทำนะครับเวลาที่เราออกแบบ สิ่งเหล่านี้ครับ อันนี้ผมก็อยากให้เราลองใช้ ไอเดียนะครับหรือการตั้งคำถามในช่วง 3-4 วันนั้นเนี่ยนะครับเช่นสมมติว่า ผมบอกว่าที่ CERN เนี่ยเขาใช้โปรตอนใช่ไหมเราอาจจะต้องตั้งคำถามแล้วว่าเอ๊ะทำไมเราต้องใช้โปรตอนอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีคนสอนก็อาจจะลืมบอกนะหรือว่าตั้งใจไม่บอกให้พวกเราลองคิดดูอะไรเงี้ยนะครับ ใช้อย่างอื่นได้ไหมนะครับหรือเช่นสมมติว่าเราบอกว่าอิเล็กตรอนมันมีมวลเท่านี้นะ 0.511 เมกะอิเล็กตรอนโวลต์เนี่ยนะครับแต่มันสามารถที่จะ create อนุภาคที่มีมวล 91 จิกะอิเล็กตรอนโวลต์ได้เนี่ยนะครับในออเดอร์ที่ magnitude ที่ต่างกันเยอะๆเนี่ย ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น นะครับหรือว่าเอ๊ะทำไมการเลือกทำไมต้องเลือกเครื่องแบบวงกลมเลือกแบบเส้นตรงได้ไหม นะครับหรือว่าการดีไซน์เครื่องเล่นเครื่องตรวจวัดอนุภาคต่างๆเราเนี่ยนะครับในคอร์สพวกนี้ครับที่เราพยายามจะ provide ให้เนี่ยมันจะเหมือนเป็น basic อันหนึ่งที่ พร้อมที่จะให้เรามองเข้าไปแล้วก็ถามคำถามแล้วก็พยายามที่จะหาคำตอบนะนั้นก็ลองอ่านลองดูนะครับเช่นในเลคเชอร์ถัดไปเนี่ยสงสัยก็ถามเลยครับอาจารย์พร้อมตอบเต็มที่ครับ <laughs> หลังห้องเริ่มเกลียดผมนะครับ โอเคนั่นก็คือ ไอเดียนะครับที่เราจะได้เรียนกันในคอร์สนี้ทั้งหมดเลยก็คือว่าอนุภาคมันเกิดขึ้นยังไงนะครับเราทำการทดลองยังไงนะ ทีนี้นะครับ ผมจะสรุปให้ฟังคร่าวๆด้วยสไลด์หน้าเดียวก่อนว่าเราทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับสิ่งที่เรารู้คือ distribution สีฟ้านะครับเห็นสีฟ้านั่นที่เป็นเส้นทึบๆนะครับนั่นคือ process ที่เรารู้จักในธรรมชาตินะครับทีนี้พอเวลาที่เราจะหาสิ่งที่ มันอยู่นอกเหนือจากสิ่งที่เรารู้จักเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะอยู่ด้วยกันทั้งหมด3แบบนะต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราจะออกแบบต่างๆพวกนี้นะครับมันต้องมีไอเดียมาก่อนนะเช่น เราอยากจะหาอนุภาคชนิดหนึ่งนะครับไออนุภาคชนิดนั้นเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่ามันจะ interact กับ material ยังไงนะครับมันจะสลายตัวแบบไหน นะครับสิ่งที่มันสลายตัวมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจวัดได้ไหมนะครับเพราะจริงๆแล้ว limitation ของการตรวจวัดของเราเนี่ยนะมันน้อยมากนะครับเครื่องตรวจวัดอนุภาคของเราเนี่ยมันวัดอนุภาคได้แค่ 7-8 ชนิดแค่นั้นเองนะ ก็คืออนุภาคพื้นฐานเลยแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องตอบก่อนว่าไออนุภาคที่มันเกิดขึ้นใหม่หลังจากการชนเนี่ยนะมัน มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะมีลักษณะด้วยกัน3แบบนะอันแรกก็คือแบบ bump นะครับหรือแบบที่เราเรียกว่า resonance นะครับแล้วก็จะเห็นเป็นเหมือนกับเป็น พีขึ้นมาอันหนึ่งนะครับอย่างนี้นะ ก็คืออนุภาคที่มันสลายตัวแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะตรวจวัด product ที่เกิดขึ้นจากการสลายตัวได้ทั้งหมดนะครับ แบบ semi resonance นะครับก็คือเราจะตรวจวัดได้บางอย่าง นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือแบบ non resonance เลยนะก็คือเราวัดไม่ได้เลยนะครับเช่น สสารมืดเป็นต้นนะครับหรือสสารที่ เกี่ยวข้องกับextra dimension พวก gluino ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีการศึกษาสารแบบนี้นะครับ ทีนี้ทำไมผมถึงเอาสไลด์นี้ขึ้นมาก่อนนะก็เพราะว่า สิ่งที่เราอยากจะบอกก่อนก็คือว่าเวลาที่เราจะวัดพวกนี้ครับเมื่อกี้บอกไปเลยก็คือว่าเวลาที่เราจะวัดหรือจะทำอะไรพวกนี้เนาะเราต้องมีไอเดียมาก่อนว่าเรากำลังจะหาอะไรนะครับ จากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะหาเนี่ยนะครับ เราก็จะสร้างมันเป็นคล้ายๆกับโมเดลก่อนนะว่าโอเคนะถ้าเราอยากจะเจอแบบนี้นะครับ เราควรจะตั้งสมเราอนุภาคนี้เราควรจะตั้งสมมติฐานว่าเราจะเจอ เหตุการณ์ยังไงนะครับ ลักษณะรูปแบบของเหตุการณ์ นะครับ เพราะในหลายๆการทดลองเนี่ย ในอดีตนะจริงๆทดลองแล้วเนี่ยมันควรจะเจออนุภาคนั้นแหละ แต่ที่เราไม่เจอเพราะว่าเราอาจจะวาง detector ผิดที่ ใช่ไหมอันนี้ก็คือเกิดขึ้นแล้วนะก็คือสมมติว่าเรามีอนุภาควิ่งชนกันเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วอนุภาคมันพุ่งไปตามแนวของเครื่องเร่งมากกว่าที่จะออกมาตั้งฉากเนี่ยแต่ถ้าเราเอา detector เราไปวางไว้ที่มัน แนวตั้งฉากเราก็จะไม่เจอ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสมมติฐานจาก ก่อนเสร็จแล้วเราก็ไม่ค่อยดูไปว่าเราจะ ถ้าเราทำการทดลองแบบนี้นะครับ เราควรจะเห็นอะไรทำการทดลองแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นอะไรนะครับ ก็จะเป็นที่มาของกิจกรรมที่หนึ่งนะครับ ที่ เราจะทำกันนะครับ แต่ก่อนที่จะมีกิจกรรมนี้เราก็ต้องโปรโมทของรางวัลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นกลุ่มนะครับ ทีนี้เราก็จะมีของรางวัลก็คืออันหนึ่งก็คือแบบนี้นะครับ นี่ ถุงผ้านะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับจาก CERN นะครับ จะเป็นสมการที่อาจารย์ท่านต่อไปก็จะออกอธิบายให้เราฟังนะครับ มีเสื้อด้วยครับ แต่ว่าเสื้อเนี่ยไม่ได้มีครับ จริงๆมีหลายอย่างนะครับ มี หลายอย่างมากเลยนะครับ ที่เรา ทำยังไงนะ ก็คือกิจกรรมที่เราใช้นะครับ ก็คือจะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Model 2 นะครับ เป็นกล่องอันหนึ่งนะครับ มันสีมันเริ่มลอกแล้วนะ มันก็จับก็จับตกกระดาษเลยนะครับ อันนี้ครับมันจะมีเชือกอยู่นะครับ ของจริงจะมีทั้งหมด หกปลายนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเราไม่รู้นะว่าข้างในมันมีอะไรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ อยากให้ลองทำนะครับ ก็คือว่า เราจะลองดูซิว่านะครับ พยายามโมเดลสิ่งอยู่ข้างในเนี่ยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วใน particle physics เนี่ยเวลาที่เราจะเจอจะหาอะไรพวกนี้นะมันเป็น statistic ทั้งหมดคือเราไม่เคยรู้หรอกครับว่าจริงๆมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า หรือว่าเหตุการณ์ที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ของฟิสิกส์แบบนั้นจริงๆหรือเปล่าเราใช้ โมเดลนะครับทีนี้นะครับวิธีเล่นก็คือว่า ก็ดึงเชือกให้ตึงๆทั้ง4อันเนี่ยนะเสร็จแล้วเราก็จะค่อยดึงเชือกทีละเส้น นะครับหรือว่าดึงทีละเส้นก่อนนะแล้วดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับเสร็จแล้วพอเราดึงเส้นหนึ่งปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเราตั้งเป็นสมมติฐานขึ้นมาใช่ไหมว่าสิ่งที่ในกล่องมันมีความสัมพันธ์กันยังไง จากนั้นเราก็ต้องลองดึงอีกเส้นหนึ่งนะครับแล้วดูว่ามันเป็นยังไง นะครับ หรือว่าลองดึงเส้นนี้นะครับเป็นยังไงลองดึงเส้นนี้เป็นยังไง นะครับเสร็จแล้วเราก็จะสร้างเป็นโมเดลได้นะว่าไอ้กล่องเนี้ยนะครับเชือกทั้งหมดเนี่ยมันมีความสัมพันธ์ยังไงกันอยู่หรือมันมีอย่างอื่นที่มากกว่าเชือกอยู่ในกล่องกล่องนี้ โอเคไหมนี่ก็คือ กิจกรรมที่เราจะทำกันนะครับอันแรกนะครับ ทีนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8มีกี่คน1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4 5 6 7 8 19 20 21 22 23 4 คนหรือ4คนนะครับได้ไหมมันมี8 3คนก็ได้ กลุ่มละ3คนนะครับ หาเก้าอี้ เข้าหากันเลยครับเลือกเลย พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้ มา present ตอนบ่าย อันนี้กี่คนครับ สองคนมันจะไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะดึงมันมีเชือกทั้งหมดมันต้องดึง6 ลาย อย่างนี้กลุ่มใช่ไหมครับ ไม่ได้นะอยู่ด้วยกันสี่คน ฮะ อ๋ออยู่ตรงไหนก็ได้สี่คนก็ได้ครับ นี่อยู่กล่องหนึ่งแล้วครับ พยายามดึงตึงๆนะครับเราจะต้องเรา เหมือนกับเราถือเชือกทั้งหกอันนะครับ อยู่ เลยนะครับ คือทุกคนควร ได้ถือเชือกเนอะคือเราต้องถือทั้งหมด6อันนะครับเพราะบางอันถ้าดึงไปแล้วมันจะไม่ ถือทั้ง6ปลายเลยครับ หมายถึงว่าถือเราก็ถือคนละ2เนี่ย แล้วเราก็ค่อยๆดึงครับทีละเส้น เราถือเชือกนะครับถือเชือกทั้ง6อันขึ้นมานะครับ ผมถึงต้องอย่างไรแล้วเราค่อยๆดึงทีละเส้นนะครับ แล้วก็จดไว้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อยากได้บ้าง เออ
เออจริง
ถ้าเราเลเวลนะครับจะได้เหมือนกันนะแต่ละเชือกครับมันจะมี หลอดที่มีสีอยู่นะก็จะมีสีขาวนะครับ สีชมพูสีเหลืองไม่มีหลอดสีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะครับเวลาเลเวลได้เลเวลง่ายๆนะ คือเดี๋ยวเราก็จะมีเวลาทำไปจนถึงพักนะครับทีนี้ ก็ที่ อยากให้ทุกกลุ่มเตรียมนะครับก็เช่นเราจะมา present กันสั้นๆกลุ่มละ5 นาทีนะครับตามตารางก็คือเป็นบ่าย 3 โมงวันนี้ก็คือกล่องนี้ที่อยู่กับเราไปจนถึงบ่าย 3 โมงครับนั้นเราจะทำอะไรกับมันจนถึงบ่าย 3ก็ได้ยกเว้นเปิดออกมานะ เปิดออกมาคือปรับแพ้นะครับ present ก็ เขียนใน iPad แล้วก็ต่อได้ใช่ไหมหรือเขียนบนกระดาษก็ได้นะครับยังไงก็ได้ให้มันต่อเห็นจอแล้วเราก็มาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเราคิดว่าในกล่องนี้มันมี structure แบบไหนเรา investigate มันยังไงนะครับประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็ ถ้ากลุ่มไหนจะเสร็จแล้วก็เตรียม present ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีเวลาจนถึง 10:15นะครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา พักกันนะครับแล้วก็จะขึ้นเป็นเลคเชอร์ที่2นะแล้วก็จะมีเวลาอีกพอสมควรนะครับ โอเคครับผม
ตอนเราไปเรียน